Sony ZV-1 มันเกิดมาเพื่อ vlog นะครับเขาโฆษณามาเป็นแบบนั้น แล้วก็ดูรีวิวต่างๆของอินฟลูเอนเซอร์ประเทศไทยทุกคนก็แบบว่าจัดเต็มกันเลยว่า โอ้มันดีที่สุดในโลกเลย มันเป็นเพื่อสาย vlog จริงๆบางคนบอกมันเป็นของ entry สำหรับคนมือใหม่ มันจะเป็นไงบ้าง วันนี้เรามามโนรีวิวกัน อรุณสวัสดิ์วันอาทิตย์นะครับหกโมงครึ่งเหมือนเดิมกับ Sunday Coffee ครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สิบ นะครับ เราจะมานั่งคุยนั่งมโนกันถึงเรื่องกล้อง Compact ตัวใหม่ที่ดูน่าตื่นเต้นเร้าใจมากๆนะครับ ท่ามกลางความเบื่อหน่ายมาก ช่วงนี้ต้องบอกว่าเบื่อสุดๆ เพราะว่ามือถือไม่มีอะไรเล่นเลยฮะ นั่งเบื่อๆเหงาๆไถฟีด ไถฟีดอีกแล้วครับท่านเฮ้ย Sony ZV-1 หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนอังกฤษแคนาดาจะเป็น zv-1 ก็จะตแบบ เฮ้ย มันเป็นกล้องแบบเขาบล็อกเขาจั่วมาเลยไง เพื่อบล็อกเกอร์โดยเฉพาะ จอพับออกด้านข้างนะครับ มันมี feature ล้ำๆมากมายที่สำคัญไปเป็นกล้อง Compact Compact ขนาดเล็กนะครับ ก็เลยถูกใจผมมากๆ ขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยจะเป็นสไตล์บล็อกเกอร์ vlogger ที่แบบโคตรขี้เกียจแล้วก็โคตรไม่พกของนะครับ แต่ในแต่ไรมาเนี่ยเวลาเราไปทำข่าวทุกๆที่ที่เราไปจะเอามือถือไปเครื่องนึงไปยืนถ่าย อุปกรณ์ที่พกไปเยอะสุดตอนนั้นคือไปบาร์เซโลนามั้งเอ่อ Mobile World Congress เมื่อสักสี่หรือห้าปีก่อน ถ้าใครติดตามผมมานานก็จะรู้ว่าเราผมไปไปไปรีวิวตอนนั้นมาก็พาไปเที่ยวงานว่ามีอะไรตื่นเต้นบ้าง ตอนนั้นเอา camcorder ฮะ เครื่องเล็กๆเนี่ยเปิดมาถ่ายถ่ายเป็นคลิปออกมารีวิวกันให้ดู แล้วก็ภาพถ่ายในงานมือถือใหม่ๆไม่ไม่ได้เป็นเอ่อ แอล จี Vu อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้มือถือถ่ายมาโดยตลอดนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้พกกล้อง เพราะว่าไลฟ์สไตล์ผมหลักๆเนี่ยถ้าใครเจอเจอผมข้างนอกจะเห็นว่าผมจะใช้กระเป๋าหนีบไง ดังนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเอากล้องที่เรานั่งถ่ายอยู่อย่างเงี้ยไอ้พวกเปลี่ยนเลนส์ได้อะไรเงี้ยมันใส่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่พวกแบกเป้ แล้วก็ไม่ใช่พวกแบกกระเป๋ากล้องแบบเปิดมาแควกหยิบเลนส์ฟับปั๊บเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวพี่พอแป๊บนึงปรับ ไอ เอส โอ ดันอะเป็นไม่ใช่ผม ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเวลาไปเดินทางไปต่างประเทศโดยเฉพาะไปกับครอบครัวนะฮะ ก็จะเป็นมือถือหนึ่งเครื่อง แฟบกดถ่าย โฟร์ เค กล้องหลัง โฟร์ เค กล้องหน้าถ่าย slow motion ได้ป้าผ่านมาลงตัดต่อลงวิดีโอทำคลิป ไปเที่ยวตลาดปลาซึกิจิเงี้ยไปกระดั้มคาเฟ่ที่ผ่านๆมาที่เป็นรีวิวท่องเที่ยวของช่องกีบินช็อปแล้วก็วิดีโอบางส่วนก็มาอัพลงช่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้กล้องดีๆถ่ายนะก็คุณภาพถามว่าดีไหม ดีในระดับที่คุณตั้งโจทย์ไว้ว่าฉันไม่ต้องซื้อกล้องเพิ่มฉันไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม แล้วลง YouTube เนี่ยความละเอียด โฟร์ เค แต่คนส่วนมากที่ผ่านมานะเอาจากนี้นับไปเนี่ยไม่นับนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคนจะดูเป็น Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ถือว่าผมถ่ายเป็น โฟร์ เค แล้วมา render ไฟล์ตัดต่อเป็นเหลือ Full เอช ดี นั้น คมชัดในระดับที่พึงพอใจแล้วก็เล่าเรื่องราวได้ อีกตัวหนึ่งที่ชอบพกก็คือ GoPro เพราะอย่างอย่างสมมติไปรีวิวสายการบินอย่างเงี้ย ผมซื้อ GoPro ถ้าผมต้องการรีวิวสายการบินโดยเฉพาะนะ เพราะว่ากล้องเนี่ย มุมมันไม่ได้ ขนาดนั่ง business เนี่ย มันไม่ได้ไง มันไม่ได้ก็เลยต้องไปซื้อ GoPro มาเพื่อที่จะ ถือแค่นี้ อันนั้นถือแค่นี้ แล้วก็เห็นกว้างๆนะฮะ แล้วก็พูดแบบ อยู่บนเครื่องบินแหละ จะให้ปตะโกนแบบ เออนะครับ ตรงนี้นะครับ เก้าอี้เนี่ยเอนนอนสบายมากเลย มันก็ไม่ได้บอกว่าวะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบรบกวนคนอื่นเขาไง ไม่มีมารยาท ก็จะเป็น GoPro ซึ่งถือใกล้แต่เห็นมีไกลๆแล้วก็ก็อยู่ใกล้ๆไมค์มันจะพูดไม่ต้องดังมาก การไปรีวิวก็จะแบบใช้ GoPro เป็นกล้องที่ต้องการจับในพื้นที่แคบๆ บางทีเนี่ยผมจะมี เนี่ยขาหนีบใช่ไหมฮะ หนีบกับเป้แล้วก็เหน็บ GoPro แล้วก็เดิน เพื่อจะ insert เป็นซีนที่เราเดินไปเข้าเข้าไปในเลาส์ของสายการบิน หรือว่าเดินขึ้นเครื่องบิน หรือว่าเดินไปช้อปปิ้งแบบพวก shopping street ไปมิลานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้ตัวนี้ แล้วบางจังหวะเวลารีวิวของกินมันจะคาบไว้อย่างงี้ นะแล้วก็ บะหมี่ใช่ไหม อืมอืมอืมนะแล้วก็ cut scene มาเอาเข้าปาก อืมอร่อยมากเลยพี่อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยจะเป็นสองตัวหลักในการเดินทางไปรอบโลกของผมรวมรวมถึงเที่ยวในเมืองไทยด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นมือถือที่มันอยู่กับเราตลอดเวลา แล้วก็ GoPro หนึ่งตัวเอาไว้เก็บภาพจังหวะที่มันต้องใช้จริงๆ ดังนั้นจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมรีวิวมือถือเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยผมจะเน้นเรื่องกล้องซะเป็นส่วนมากแล้วก็จะสนุกมากในการรีวิวกล้องเพราะว่าเราใช้กล้องในชีวิตจริงของเราแบบมากๆ ในขณะที่พี่ชายผมนะช่อง Tip Talk ที วี ที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันคราวที่แล้วเนี่ย แล้วมือถือเขาแบบยังเป็น iPhone หก เอส พัดหรือเจ็ดพัดไม่รู้มัน บอกไม่สนใจเขาไปอ่านเมลเฉยๆเขามีกล้องไงเขาเล่นแบบ Sony เอ เจ็ด อาร์ Mark สี่ อย่างเงี้ยแต่นั่นเป็นคนที่ชอบกล้องคือเขารักกล้องมาตั้งแต่เด็กๆแต่ผมเนี่ยเป็นคนชอบเก็บความทรงจำไม่เหมือนกันนะชอบถ่ายรูปกับชอบเก็บความทรงจำไม่เหมือนกัน อุ๊บแต่คลิปนี้ก็ทะเลออกไปเยอะนะเล่ายาวนะทนฟังหน่อยนะเพราะจะเป็น Sunday Coffee ที่แม่งยาวมากๆคลิปนี้ก็เล่าเกริ่นเลยนะว่าแบบเด็กๆตอนผมแต่งงานมีลูกใหม่ๆก็จะแบบทุกคนเห่อลูกอะไรรู้หมดแหละ ก็จะแบบ camcorder Handycam อ่ะใครเกิดทันบ้างที่เป็นคัสเซ็ตใช่ไหมถ่าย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  พอยุคต่อมาเนี่ย New Generation ล้ำที่สุดในยุคนั้นเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อนมันจะเป็น mini disc แผ่นเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ถ่าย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 แล้วเอากลับมาแล้วอีแผ่นนั้นเนี่ยใส่เข้าเครื่อง วี ซี ดี นะครับหรือว่าเครื่องเล่น เอ่อ ดี วี ดี เนี่ยเราเล่นได้เลยนั่นคือผมในยุคนู้น แล้วพอลูกคนแรกโตปั๊บโตมาชีวิตไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนแล้วของพลุงพลังแล้วเดี๋ยวโดยเฉพาะการไปเมืองนอกเนี่ย คุณไม่สามารถแพ็คกระเป๋าแบบเต็มระบบได้ถูกไหมครับ คุณจะต้องเผื่อพื้นที่อย่างน้อยใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแพ็คของกลับมา <laughs> เพราะว่าคุณจะต้องออกลูกออกหลานเป็นกระเป๋าแล้วไม่ว่าจะเป็นขนมของฝากบรรดาสารพัดสารเพ ดังนั้นเนี่ยผมจะเป็นคนที่ travel light มากๆ พอเราเห็น zv-1 เนี่ยที่มันเป็นกล้อง compact ที่แบบเฮ้ยแม่งแค่นี้อะน้ำหนัก สองร้อยเก้าสิบ กว่ากรัม ซึ่งหนักกว่า iPhone สิบเอ็ด Pro Max ไม่ได้เยอะมากเลย หนักกว่ากันไม่ถึงขีด เฮ้ย น่าสนใจมาก แล้วก็ด้วย feature ที่แบบเขาใช้คำว่า for beginner แต่ผมขอแปลงใหม่ ผมว่า zv-1 แม่งเหมาะกับผมมากๆ เพราะว่ามันเป็นมือถือที่สำหรับคนแม่งโคตรขี้เกียจ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอาไปเก็บความทรงจำเนี่ย คุณจะไม่มีเวลาแบบลูกแป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวป๊าป๊าตั้ง shutter speed ก่อนแม่งไม่ work เดี๋ยวป๊าป๊าใส่ เอ็น ดี filter แป๊บนึงนะปรับเดี๋ยวป๊าหมุนแป๊บนึงหมุนหมุนเฮ้ยแม่งพอดีแล้วปรับดัน ไอ เอส โอ ปั๊บโอเคลูกหนึ่งสองไป ใช่เหรอไม่ใช่ไงมันต้องแบบ เออลูกเล่นสนุกสนานของเราเฮฮาแล้วก็หยุดขึ้นมาถ่าย นั่นแหะคือ moment ที่เราเรียกว่าเก็บความประทับใจ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทั้งหมดที่เราจะคุยต่อไปนี้เนี่ยเป็นการคุยภาษาคนเล่นมือถือ ไม่ใช่คนเล่นกล้อง เอาละครับ ในเมื่อพอมันเป็น compact ที่ทรงพลัง มันสามารถพกใส่กระเป๋าหนีบเราได้ นั่นคือ minimum requirement นะ วันไหนเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศที่อาจจะมีกระเป๋าเป็น passenger bag อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเรื่องหนึ่ง แต่ปกติเนี่ยประจำวันเราพกกระเป๋าหนีบ ผมไปฝรั่งเศสอิตาลีผมก็ใช้กระเป๋าหนีบกระเป๋าเล็กๆกระเป๋าใส่คลัชบ้างอะไรบ้าง เออใช้กระเป๋าหนีบแต่แม่งดูดูแก่คลัชเราถือคลัช แล้วก็เนี่ยทุกอย่างใส่เข้าไป GoPro ใส่ไม้เซลฟี่ใส่ไมโครโฟนเอ่อ Shure ตอนนั้นใช้ Shure เอ็ม แปดก็ใส่ ตอนไปญี่ปุ่นก็ใช้กุชชี่ใบเล็กแค่นี้เอง ไอ้สายเหลืองๆอ่ะสะพายข้างแล้วก็ใส่ใส่ใส่ ใส่แค่นี้แม่งเต็มแล้ว จะไปใส่อะไร Sony เอ หก สี่โอ้เลนส์ สิบหก f หนึ่งจุดสี่อืม สิบ สิบห้าอืมไม่ไหวหรอก พอเห็น zv-1 เนี่ยที่บอกเลยแบบเฮ้ยแม่งตื่นเต้นเลย ศึกษาข้อมูลเลย ค้นเลยดูคลิปเมืองนอกเลยป๊าดป๊าดตั้งแต่เขาเปิดตัว ยี่สิบหก พฤษภาที่ผ่านมา เปิดตัวปุ้ง บล็อกเกอร์ vlogger สายกล้องที่เมืองนอกนี่เทคลิปมันมาแบบบานเลยอะดูจนครบเป็นสิบกว่าคลิปเนี่ยตัดสินใจครับ pre-order ทันทีนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรับของได้เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน จะมารีวิวให้ดู เพราะยิ่งช่วงนี้ยิ่งเหงาๆอย่างที่บอก ไม่มีอะไรให้ซื้อมารีวิวเลยน่าเบื่อมากตลาดมือถือช่วงนี้นะครับ ก็ใครเป็นสายกล้อง คุณอาจจะไม่ถูกใจคลิปผมนะครับ เพราะเราจะคุยกันในมุมของคนแม่งบ้ามือถือ ดังนั้นใครที่ชอบมือถือแล้วใครเป็นสาย travel light เหมือนผมผมเป็นสายขี้เกียจที่แบบหยิบขึ้นมาแล้วแม่ง point and shoot กดถ่ายได้เลย ทีนี้มาความตื่นเต้นอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงที่ feature ที่มันให้มานั้น หนึ่ง คือจอมัน flip แต่พอมัน flip เปิดพับมันเปิดเลยครับ ไม่ต้องกดปุ่ม power on off นะ เหมือนมือถือฝาพับเลยเปิดฝาพับปุ๊บติดปิดฝาปุ๊บแม่งดับเว้ย เฮ้ย อันนี้โอเค สอง คือคุณสามารถปรับ skin tone ได้ กล้องเหียรุ่นหลังๆ อย่างเงี้ยมันปรับ skin tone ได้เฉพาะภาพนิ่ง พอเป็นวิดีโอเนี่ยมันปรับไม่ได้ คุณจะต้องมาปรับที่ white balance นอกจากนั้นนะครับมันยังมีระบบที่วัดแสงจากใบหน้า หมายความว่าคุณเดินเข้าร่มออกแดดกลับเข้าไปในร่มออกไปในแดดใหม่หันไปเจอสวนแดดหันกลับหลังมาแสงแม่งย้อนมา หน้าคุณเนี่ย จะเป็นสีเดิม มากที่สุดเท่าที่ระบบจะทำได้ เฮ้ยเทพป่ะ เพราะว่ากล้องพวกนี้บางทีเราหันถือกล้องใช่ไหมแล้วก็ถ่ายปุ๊บใช่ไหมคุณเจอแสงเพี้ยนปุ๊บหน้าคุณจะมืด คุณกลับไปที่หน้าคุณจะสว่าง ซึ่งบางทีมันก็ เป็น character ของกล้อง แต่อันนี้มันแก้มาเว้ยด้วยซอฟต์แวร์ในการวัดแสงที่ใบหน้าเท่านั้นข้างๆไม่สนใจให้ work และนอกจากนั้นมันจะมีปุ่มกดนะ แบบเรียกว่า quick menu อะถ่ายถ่ายอยู่กดปุ๊บแม่งหลังละลายพราด เป็นหลังละลายที่ไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เป็นการปรับ aperture แล้วมันก็จะตั้งค่าอัตโนมัติให้มันเหมาะสมกับซีนตอนของคุณ ไม่ต้องมานั่งตั้งไม่ต้องคิดมาก อย่างเราถ่ายก่อนถ่ายคลิปเปิดอย่างเงี้ยจะเข้าดิสนีย์แลนด์โตเกียว แล้วก็วันนี้ครับเดี๋ยวนี้พี่อาร์ตจะพาเที่ยวดิสนีย์แลนด์โตเกียวนะครับ หลังโควิดตอนนี้ประเทศเขาเปิดแล้วกลับมาดูกันว่าสภาพเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยคือหลังเบลอ พอหันหลังปุ๊บเดินเข้าดิสนีย์แลนด์โตเกียวปุ๊บคุณกดพับหลังแม่งหายเบลอเฮ้ย แล้วก็ถ้าเกิดใครจะเอามานั่ง vlog แบบเนี้ย สามารถเรียกว่ามี Product Showcase คุณถือของขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ยมันไม่โฟกัสมันโฟกัสหน้าใช่ไหมมาไว้ข้างหน้าต้องบังหน้าเรานะ ถึงจะจับใช่ไหมเอาออกปั๊บแน่หน้ามาได้เห็นไหม แต่ Product Showcase ของ zv-1 นั้น ตั้งปุ๊บเนี่ยอะไรที่อยู่หน้าสุดแต่ไม่โฟกัสอันนั้น ซึ่งมันเหมาะสำหรับคนที่เป็น vlogger จริงๆนะครับ อย่างที่เขาบอกว่าเกิดมาเพื่อ vlog อีกทั้งเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะการถ่ายว่ามึงถ่ายอยู่นะ ไม่พลาด เคยไหมพูดเกือบตายอ่ะไม่ลืมเสียบ ผมทำบ่อย พูดเกือบตายแค่ลืมกดปุ่ม record ปัญหานั้นจะหมดไป และนี่คือ feature หลักๆที่แบบคนนิสัยเหมือนผมคนคนที่ชอบมือถือที่ไม่ได้ชอบกล้องมากขนาดนั้นเนี่ย จะตื่นเต้นมาก เฮ้ย กล้อง compact มันทำได้คล่องตัวตอบโจทย์เหมือนมือถือแล้ว คือยกมา point and shoot แต่ ความรู้สึกว่าน่าจะได้ไฟล์ออกมาที่สวยงามและมีมิติกว่ามือถือ นั่นแหละครับคือข้อสงสัยทั้งหมดว่ามันจะเกิดมาเพื่อ vlog จริงหรือไม่ เพราะประเด็นสำคัญนะครับคือเลนส์นั้นมันใช้ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ยี่สิบสี่ มิลนะครับบนพื้นฐานการคำนวณของกล้อง สามสิบห้า มิลลิเมตรซึ่งนี้ลึกไป เราข้ามไปเราสายมือถือ แต่เป็นว่าระยะมันเนี่ย เขาว่ามันไม่กว้าง คุณดูรีวิวเมืองนอกนะ จะมีครึ่งนึงบอกว่าแม่งไม่ work เพราะว่ามันไม่กว้าง คุณจะเป็น vlogger คุณจะถือถ่ายอย่างนี้ได้อย่างไรในเมื่อมันไม่กว้าง แล้ว ยี่สิบสี่ มิลเนี่ย ถ้าคุณเปิด Active Steady Mode คือเดินแล้วมันไม่สั่นเนี่ย มันจะ crop ลงมาอีกปุ๊บ อ่า จากประมาณนี้นะ ดูจากเมืองนอกมานะ นี่เรามันโนล้วนๆเลยนะ มันจะลงมาเหลือประมาณนี้ปึ๊ดแล้วหน้าคุณก็จะใกล้เข้ามาประมาณนี้ปึ๊ดอ้าวหน้าแม่งเต็มเฟรมเลย สาย beauty คงชอบไง แต่สายที่แบบไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้นก็คงอยากตัวเองไกลนิดนึงไง รอยเหียกๆมันจะได้ไม่ชัดมาก ความข้องใจไงว่าเฮ้ยคุณจะเป็นสาย vlog แต่คุณกล้องให้มันยี่สิบสี่มิลซึ่งมันค่อนข้างแคบ มันจะไหวเหรอ ไหวไม่ไหวไม่รู้เราเสียเงิน สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาเพื่อพิสูจน์ให้คุณได้ชมในสไตล์ของคนบ้ามือถือนะฮะ ก็อุ้ย Sunday Coffee วันนี้ยาวมากแล้วก็บ่นเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยนะครับหวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเจ้า Sony zv-1 นะครับ มือถือที่เกิดมาเพื่อบล็อกเกอร์ในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากๆ ถูกกว่ามือถือเรือธงดีๆอีกอะที่บอกกล้องเทพๆอะอันนี้ถูกกว่า เตรียมชมได้เลยครับ น่าจะเป็นรีวิวที่สนุกอย่างหนึ่งนะครับ กับคนที่ต้องการ capture moment นี่คือทั้งหมดนะครับของการมโนนะครับ คุยเพ้อเจ้อเรื่อยเปื่อยนะครับ กับกล้อง Sony zv-1 กล้องที่น่าจะมา กระชากตลาดกล้อง Compact Point and Shoot ให้กลับมา หลังจากโดนมือถือดีๆถล่มมาตลอดเวลารอดูกันครับ ได้เครื่องมาเราจะมาแกะกล่องเราจะมาเล่ากันให้ฟังจากประสบการณ์การใช้งานนะครับ ในมุมของคน ไม่ชอบพกกล้อง วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยว กดไลค์ กด subscribe กดแชร์สื่อต่างๆครับผม เช่นเคยจ้า บาย